เอาละครับ ตอนนี้เกมก็ได้มีกองหน้าตัวใหม่เข้ามานะครับ หรือว่าโอลิเวอร์ Bierhoff นะครับ สำหรับพี่ๆเพื่อนๆคนไหนนะครับ ที่ต้องการเติมเกมราคาถูกและปลอดภัย ผมขอแนะนำร้าน CookieLand Shop ครับ ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่สะดุดต้องที่ CookieLand Shop เลยครับ ผมทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะครับ อย่าลืมมาเติมกันเยอะๆนะ สวัสดีครับ ก็ตอนนี้ผมได้ทำการจัดโอลิเวอร์ Bierhoff มานะครับ จริงๆผมก็ซื้อมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วนะสำหรับ Bierhoff ตัวนี้ ก็เป็นตัวเก่านะครับของเกมฟีฟ่านะ แล้วเกมเอากลับมาใหม่ในภาค FC Mobile ครับสำหรับตัวนี้นะ อ่า ก็เปิดโหม่งดีนะตัวนี้ ยิงคมมากเลยจากที่ไปเล่นมา จริงๆผมซื้อมาตั้งแต่วันพฤหัสแล้วครับ ซื้อมาช่วงเช้าๆนะ ตอนนั้นผมซื้อมาประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย ล้านครับ ตอนนี้ราคาก็ตกยับเลยนะ ถือว่าผมเสียตังค์ไปเยอะมากเลย ก็คือผมหาคลิปไฮไลท์ของตัวนี้ไม่ได้สักทีนะครับ ผมเล่นมาเนี่ยประมาณสองวันนะ สองสามวันละ วันนี้วันที่สามก็คือวันเสาร์นะครับ ก็เล่นยากมากครับตัวนี้ถ้าเอาตามตรง ต้องแบบใจรักจริงๆนะ แต่ว่ายิงโคตรคมตัวนี้ ไปครับ stat ของ Bierhoff ก็ตามนี้เลยครับ เกริ่นมาเยอะแล้ว นี่เลยฝีเท้าไม่ได้เยอะมากครับ หนึ่งร้อยหกสิบหก ผมอัพวิ่งนะครับ เพื่อช่วยความคล่องแคล่วนะ ถ้าอัพยิงนี่ผมเล่นไม่ได้เลย คือแบบ ยิงคมก็จริงนะ แต่มันช้ามากครับตัวนี้ ถ้าอัพยิงนะ ไม่ไหวเลยครับ พลังงานสี่ดาวครับ ถ้า skill สามดาว ส่วนสูงหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดครับ น้ำหนักแปดสิบสาม ส่วนสูงน้ำหนักเนี่ยถือว่าดีนะครับ ถ้าเกิดเป็น meta เปิดโหม่งนะ แต่ meta นี้เนี่ยผมมองว่าไม่ค่อยไหวนะครับ เท้าเป็น สี่ห้า ครับ แต่ว่าเท้าซ้ายก็ยิงคมเหมือนเดิม โอ้ย เสียงเป็นไร แต่เท้าซ้ายก็ยิงคมเหมือนเดิมนะครับ อ่า ไส้ในตามนี้เลยครับ นี่เลยการทำประตูนะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ครับ บวกเจ็ด เยอะจัด พลังยิงครับ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บวกยี่สิบสอง นี่ครับ ตามนี้ ความว่องไวครับ หนึ่งร้อยสามสิบสาม บวกสามสิบหก เป็นเท่าไหร่เนี่ย หนึ่งร้อยหกสิบเก้า นะครับ การโหม่งครับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก เลย จับว่าเยอะจัด แล้วก็การกระโดดครับ หนึ่งร้อยหกสิบสอง นะครับ ตัวนี้ เปิดโหม่งตึงๆครับ แต่เสียดายนะทีมผมไม่มีปีกสายเปิดนะ นี่ครับ คุณสมบัติมีโหม่งทรงพลัง แล้วก็ work rate เป็นสูงปานกลางนะครับ เนี่ยครับ ราคาปัจจุบันนะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เอ็ม นะครับ ตกยับเลยว่ะ เสียตังค์เยอะเลยนะครับเนี่ย ไม่เป็นไรครับ ก็วันนี้ผมได้ทำการเล่นมาเป็นเวลาสามวัน แล้วผมจะสลับ เอ้ย สรุปให้ฟังนะครับ ว่าตัวนี้เป็นยังไงนะ ไปดูในเกมกันเลย let's go มาแล้วครับ ตอนนี้ผมก็ได้ทำการกดมาในเกมแล้วนะ และเจอสี่สาม Holding เหมือนกันเลยครับ ฝั่งนู้นก็ทีมโคตรตึงเลยนะ มีชิโนล่าด้วยครับ ชิโนล่านี่ก็โคตรเก่งนะตัวนี้ อีลาติโก้ทีเดียวหายเลยนะ โกงมากครับสำหรับชิโนล่า patch นี้ ตัวสูงใหญ่ก็จริงนะ แต่ว่าโคตรโกง ก็เกมเมื่อกี้นะครับ Bierhoff กดไปห้าเม็ดนะ แต่ผมแบบไม่ได้อัดไง โคตรเสียดาย ไปครับ เป็นตัวที่หาจังหวะเข้าฮอตดีมาก ตัวนี้นะ เอ ไอ ฉลาดครับ เสียอย่างเดียวเล่นยากแค่นั้นเลย พลิกตัวช้ามากครับ โอ้โหโดนเลย มันแหลกเกินนะครับ ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว เอาใหม่เอาใหม่ ไปครับกุลิตมาที่ Bierhoff Bierhoff จ่ายมานะครับกุลิตเข้ากลางมาตูเล่ตูเล่ยิง เรียบร้อยครับ ก็ Bierhoff นะครับออกไปเป็นปีกขวาซะแล้วตอนนี้ มาโยนครับ โอ้ Bierhoff ไม่ทำทางเลยโอ้ ได้ปะสวยครับ สวยครับ มา วีซูครับจ่ายมา Bierhoff Bierhoff โอ้โหความคล่องตัวไม่มีโดนเอ้าวินนี้คืนพลาด สวยละแกเรตเบลครับวิ่งโคตรเร็ว ลิซาลาซูลิซาลาซู ลิซาลาซูนี่ไงตามมาเอาได้เอาดิ นี่ครับความคล่องตัวคือไม่มีเลยนะ อืดมากครับตัวนี้ นี่แต่ยังได้อยู่เอาไม่ได้แล้ว แล้วมันโยนครับลูกนี้ก็เรียบร้อยดีครับโอ้โหโยนครับเฉิดว่ะ <laughs> ไปกันต่อครับกดบุกเลยดีกว่าฝั่งตรงข้ามครับโด่งมาเป็นเฮียโร่ เฮียโร่ก็ผมไม่ค่อยอยากเปลี่ยนเลยนะตัวมันเก่งมากเลยผมชอบ ไปครับแล้ววีล่าครับแทงมา Bierhoff วิ่ง Bierhoff มาลดินี่เหรอวิ่งไปทางนั้นก็ยิงเลยละกันนี่ไง Bierhoff ครับยิงโคตรคมตัวนี้นะ เอาดีครับ power shot นี่นะครับคือเป็นมุมที่ยิงยากมากเลยนะ โหดูดิครับ ยิงหักข้อก็สามเหลี่ยมคือเป็นตัวที่ยิงโคตรคมนะครับ Bierhoff ตัวนี้ แต่นั่นแหละครับมันเล่นยากถ้าเล่นตาม meta นะ พลิกตัวโคตรช้านะครับแต่ยิงคมมากเอ้า โมงไม่โดนสวยครับเบคเคนบาวเออร์ เอ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรอะ Bierhoff จะออกนี่ไงหมุนไปก่อน ยิงได้แล้วจะออกเลยเหรอลูกพี่ พี่แกยิงได้แล้วพี่แกจะออกหนีเลยอะ ไปครับอีกสักลูกก่อนออก โอ้โหหัวแดงกำควรออกแล้ว เจ็ดสิบนาทีก็ควรเปลี่ยนนะครับพลังงานน้อยมาก นี่ไงหมุน power shot โอ้โห เอาละครับทุกคนตอนนี้ผมได้ทำการ modify ทีมมานะโอ้โหเจอ สี่ สาม หนึ่ง สอง ครับมาเดี๋ยวเจอ modify ทีม นี่เป็นไงผมเอาเดวี่ยืนปีกขวานะ เดี๋ยวมาเปิดบอลคมๆคอยดู <laughs> มาดิครับ เดวี่ปีกขวา เปิดโหม่งให้ Bierhoff ครับ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันจุดเด่นคือลูกโหม่งไงเออก็เดี๋ยวเจอเดวี่ปีกขวาไปดิเอามาโหม่งเอาวิเกือบโดนว่ะ ไปครับเลิกโม้เล่นจริงๆละ Bierhoff ทำทางแล้วเดวี่แทงมา fake shot หนึ่งทีหักหลบหนึ่งทีแล้วโอ้โหจะยิงสักหน่อยไม่ได้ ก็มาดีครับเหมือนลอยเวนเวน นี่ไง เดวี่ครับโอ้ ปัง เฮ้ยหลุดหมดเลย อุ้ยมาดีครับมาร์ติเนสโหยเดอะแบกเดอะแบกของแท้ว่ะ เมื่อกี้แม่งหลุดหมดเลยกองหลังโอ้โหโดนซอนมง วิเอล่าตัวโคตรใหญ่มันมงแพ้ซอน โอ้โห อุตส่าห์ไป modify ทีมมาแม่งยังไม่ได้โชว์เลย สวยมากลิซาลาซู ไปครับ Bierhoff Bierhoff จ่าย โอ้โห ตูลามแม่งแทง สวยมากกุลิต กุลิตจ่ายมา โอ้โห จ่ายเบามาก หรือมันไม่เหมาะว่าเดวี่อ่ะ มันไม่เหมาะกับปีกขวาหรือเปล่า ใช่ มันไม่เหมาะ ผมกดบุกละ ไปครับ Bierhoff จ่ายมา วีล่า วีล่ายกมาแล้ว Bierhoff ไม่ทันครับ วิ่งช้า สวยมากกุลิต เอ้ากุลิตจ่ายให้ใครวะ วิเลนเช็คหนึ่งที อิลาซิโก้หนึ่งที แล้วยิงนิ่มๆครับ โอ้โห วินิแบกเฉย ไปครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเล่นโหมด Manager กันครับ โอ้โห เจอ สี่สองสี่อีกแล้ว ผมไม่ค่อยชอบแผนนี้เท่าไหร่เลยวะ เจอทีไรผมโดนยิงทุกที ไปครับ เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนประตูด้วยนะ บอกล่วงหน้าไว้ก่อนครับ อ่า เอาดิ เดี๋ยวผมจะรอพวกกูตัวมานะ ถ้ากูตัวมาผมก็จะเอาแน่ละสำหรับกูตัว ตอนนี้คือเป็นปีเตอร์เช็คนะครับสำหรับ week ห้า ก็ยังไม่โดนใจเท่าไหร่ครับ ไม่เปิดครับแคปเดบิยาเปิดมา กุลิต โอ้โห แม่งโดนยิงเลยว่ะ เนี่ย เจอ สี่สองสี่ทีไรผมโดนยิงยับทุกที ไม่ไหวครับ ไม่ไหว ไปกันต่อครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่า Bierhoff ใน Manager เนี่ยจะเก่งสักแค่ไหนนะครับ เท่าที่ผมไปเล่นมานะ แม่งไม่ค่อยวิ่งทำทางหาช่องเท่าไหร่นะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะยืนประมาณหน้ากรอบเขตโทษนะครับ คอยเชื่อมเกมให้เพื่อนมากกว่านะ เท่าที่ผมเล่นมา ทั้งหน้าคู่หน้าเดี่ยวเลยนะครับ แต่ว่ายิงไกลคมมากนะตัวนี้ เข้าขวาก็เรียบร้อยครับ นี่ครับ อานายจ่ายไหม อานายไม่จ่ายวะนี่ครับ อานายจ่ายมาเนี่ยเห็นปะมันเป็นอย่างนี้แหละครับ Bierhoff เขาจะยืนรอนะ เขาไม่วิ่งทำทางครับ ถ้าวิ่งทำทางเมื่อกี้คืออาจจะได้ยิงแล้วนะ แต่เขาไม่วิ่งครับ เขาชอบยืนรอ นี่ไงโอ้โหเฮียโร่ครับ ปั๊มบอลกับกุลิต แล้วจ่ายมา Bierhoff ยิงไหม นี่ไงเรียบร้อยครับ ตามที่บอกไว้เลย ขอแค่ได้ลั่นไกลครับ เรียบร้อย มันยิงโคตรคมนะครับตัวนี้ แต่เนี่ยครับเขาชอบยืนรอนะ ชอบขอบอลจากเพื่อนครับ โอ้โหแล้วตะบันเท้าขวาครับ โคตรคม จ่ายมาเสร็จเฮียโร่เหมือนกันครับ เฮียโร่คือโคตรเก่งนะครับใน Manager นี่ครับ Bierhoff ดึงจังหวะหลอกหนึ่งทีแล้ววิ่งมายิงครับเท้าขวาครับเรียบร้อย นี่ไง มันทีเด็ดเมเน่ตัวเนี้ย เออ ก็สำหรับ Bierhoff ตัวนี้นะครับ ก็ผมมองว่าเป็นตัวกองหน้าตัวหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดจะเอามาเล่นในโหมด Manager นะ ก็เล่นได้ครับสำหรับคนที่เปิดได้ ก็ตีเม็ดเล่นได้เลยครับ ในโหมด Manager ยิงได้บ่อยนะ แต่ก็จะมีข้อเสียนะครับใน Manager ก็คือเขาจะไม่ค่อยวิ่งหาช่องนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน คือตัวเขาจะยืนรอบอลนะ แล้วก็จะพาบอลขึ้นไปเองครับ ยิงคมมากถ้าเมเนนะ ส่วนในโหมด Head to Head ครับ คือเล่นยากมากๆเลย ยิงคมครับตัวนี้แต่ว่าความคล่องตัวนี่คือไม่มีเลยนะครับ ช้ามากๆ ถึงจะอัพสายฟ้ามาแล้ว แต่ก็พลิกตัวช้ามากครับ แล้วก็ส่วนสูงที่เยอะนะ มันแบบมันไม่ตรงกับ meta นี้นะครับ ต้องรอ meta หน้านะที่เป็น meta เปิดโหมดนะครับ ก็อาจจะเก่งนะตัวนี้ ก็สำหรับ Bierhoff ตัวนี้นะครับ ผมก็ยังมองว่ายังไม่ให้เก่งมากดีกว่า ถ้าจะเล่นใน Manager ก็เล่นได้ครับ เป็นตัวที่ยิงได้บ่อยเลย แต่ถ้าเกิดจะเอามาปั่นปั่น rank จริง ๆ ก็ผมยังไม่ให้นะครับสำหรับ Bierhoff ไปเล่นโยนครับ ตัวนี้ก็ดีกว่านะครับเนี่ยนะโยนครับตัวนี้ผมมองว่าเก่งกว่าเยอะเลย ถ้าจะเอามาเล่นในโหมด Head to Head นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ